ต่อไปเราก็จะมาเปิดดูอุปกรณ์ภายในกันนะครับ หลังจากที่เราทำการเปิดเครื่องดูนะครับ ก็จะเห็นว่า Andeli เองนะครับเป็น บริษัทอันดับต้นๆเลยครับที่มีเทคโนโลยีในการเชื่อมเนี่ย จริงๆแล้ว Andeli เองเนี่ยเป็น มียอดขายอันดับหนึ่งนะครับในการซื้อขายออนไลน์ในต่างประเทศนะทาง AliExpress นะครับผม ด้วยความที่เป็นเทคโนโลยีที่มักจะใส่ฟังก์ชันอะไรต่างๆมาให้ ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมอย่างกรณีนี้นะครับผมเป็น AC DC มี cut แล้วมี TIG แต่นะครับผมแต่เทคโนโลยีที่ใส่เข้ามาจะแตกต่างจากเครื่องรุ่นก่อนๆนะครับรุ่นก่อนๆหรือยี่ห้อต่างๆเองที่อาจจะแบ่งบอร์ดเป็นสองตัวอย่างเงี้ยครับผมแต่ตรงส่วนของ บอร์ดตรงนี้นะครับจะเห็นว่ามัน built-in เข้ามาหมดเลยนะครับผมถึงแม้ว่าจะมีสามระบบส่วนใหญ่แล้วบอร์ด AC กับบอร์ด DC อะครับผมในในเครื่องเชื่อมในรุ่นยี่ห้อต่างๆเนี่ยเขาก็จะแยกกันแต่นี้ถูก built-in เข้ามานะครับผมและถูกควบคุมด้วยตัวด้วย manual ระบบการออกแบบนะครับผม สิ่งที่เราพอจะจับสัมผัสได้นะครับผมแล้วก็ พอที่จะเข้าใจได้ง่ายๆนะครับผมก็มีภาคขาเข้านะครับภาคขาเข้าก็จะมี bridge diode อยู่สองตัวนะครับซึ่งบิวติดกับบอร์ดมาเลยนะครับผมตรงนี้กับตรงนี้นะครับเดี๋ยวจะมีภาพเป็นช็อตให้นะครับแต่ไม่รู้ค่านะครับผมเพราะมันอยู่ข้างในเนาะก็จะมีให้สองตัวทำให้ เวลาโหลดกระแสสูงๆเนี่ยมันก็จะไม่ได้ร้อนจนเกินไปนะครับผม bridge diode สองตัวนะครับ มีนะครับมี ไอ จี บี ที นะครับสองข้างเหมือนกันนะครับผมก็คือ ไอ จี บี ที มีทั้งหมด สิบเอ็ด ตัวข้างละ สิบเอ็ด ตัวนะครับนั่นก็คือ ไอ จี บี ที มีถึง สิบเอ็ด คู่เลยนะครับผม เป็นเบอร์ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น สี่สิบ เอ็น หกสิบ นะครับผมก็แต่ละตัวรองรับกระแส peak ได้ประมาณ สี่สิบ แอมป์นะครับผมแล้วก็ทนกระแสได้ หกร้อย โวลต์เนาะ ก็เป็น ไอ จี บี ที ถึง สิบเอ็ด คู่เลยนะครับผม สิบเอ็ด คู่เลยถือว่าให้มาค่อนข้างเยอะมากนะครับผมแต่ต้องบอกไว้ก่อนนะครับผมกระบวนการเชื่อมแต่ละกระบวนการเชื่อมเนี่ยไม่ไม่ได้ใช้ ไอ จี บี ที ทั้งหมดนะครับผมมันถูกออกแบบดีไซน์ว่าอย่างเช่น การเชื่อมโดย Plasma Cut อาจจะใช้ ไอ จี บี ที ห้า ตัวนะครับผมอ่าห้าคู่นะครับเพราะว่าส่วนมากแล้วมันจะทำงานกันเป็นคู่ห้าคู่ในการ ในฟังก์ชันของฟังก์ชัน Plasma Cut อย่างเงี้ยครับผมแต่ถ้าเป็นแบบ MMA อาจจะใช้ทั้งหมด สิบเอ็ด คู่เลยก็ได้นะครับหรือถ้าจะเป็น TIG นะครับผมก็อาจจะเป็นฝั่ง DC สิบเอ็ด ตัวนะครับผมแล้วก็ฝั่ง AC สิบเอ็ด ตัวก็ได้นะครับผมอันนี้ขึ้นอยู่การออกแบบอันนี้ คุณโจไม่รู้เนาะ อ่าก็โอเคตอนนี้มี ไอ จี บี ที ทั้งหมด สิบเอ็ด คู่นะครับ และมีตรงส่วนของไดโอดนะครับผมไดโอดก็คือเป็นประตูที่จ่ายไฟไปให้ขั้วหน้าเชื่อมนะครับเป็นประตูสุดท้ายละนะครับก็จะมีไดโอดทั้งหมด เจ็ดคู่นะครับฝั่งละเจ็ดตัวนะครับผมก็มีทั้งหมดเจ็ดคู่ก็ถือว่าให้มาค่อนข้างโหดใช้ได้นะครับมี sink ความร้อนสอง sink นะครับผมแล้วก็ตัวข้างในเนี่ยเราไม่สามารถที่ถอดได้เลยนะครับผมเพราะว่า ใส่มาเนี่ยแน่นหนามากนะครับ มีนะครับถ้านับขาตรงส่วนของ capacitor ตรงนี้นะครับถ้านับขาอย่างคร่าวๆนะครับหนึ่ง สอง สาม สามฝั่งละสาม ฝั่งละสามก็จะมี capacitor นะครับหกตัวนะครับผมสามคู่หกตัวนะครับอาอาจจะเป็น capacitor ขนาดนิยมก็ได้ สี่ร้อยเจ็ดสิบ ไมโครฟารัดนะครับ สี่ร้อยโวลต์นะครับแต่ว่านี้มองไม่เห็นเนาะเพราะมันอยู่ข้างในค่อนข้างแน่นมากนะครับแต่เรามองเห็นขานะครับบนล่างเนี่ยมีทั้งหมดข้างละสามเอ่อบนสามล่างสามนะครับผมตรงนี้ มี อะไรอีกพัดลมตัวใหญ่นะครับ sink ตัวใหญ่นะครับผม บอร์ด control นะครับเน้นเป็นระบบนะครับ manual นะครับผม manual มันก็จะได้ความทนทานนะครับ แล้วก็อ่า bar bar เป็นบาร์ทองแดงนะครับผมทองแดงทุกทุกขั้วของการต่อเลยหน้าเครื่องนะครับบ่งบอกถึงความใส่ใจในการในการออกแบบนะครับแล้วก็ลายปริ้นมีการเสริมนะครับด้วยอ่าเขาเรียกว่าเป็นลักษณะของ เอ่อลวดทองแดงนะครับกรณีถ้าเกิดว่าจุดไหนที่ต้องการนำกระแสไฟที่สูงนะครับผมจะสังเกตว่าเขาไล่ด้วยลวดทองแดงเส้นใหญ่นะครับทำให้มีความเสถียรนะครับ ในการในกระแสไฟวิ่งมากขึ้นนะครับ ตรงส่วนนี้ น่าจะมีเท่านี้ตรงส่วนของภาคที่ที่เราควรรู้นะครับว่าเอ๊ะมันจะมีไส้ในที่แน่นแค่ไหน ดีแค่ไหนแล้วก็ ไส้ในเนี่ยกับกระแสไฟที่ออกมามัน balance กันไหมมัน match กันไหมนะครับไม่ใช่ว่ามี ไอ จี บี ที สองตัวแล้วบอกว่ากระแสไฟได้ถึงห้าร้อยอย่างเงี้ยครับอันนั้นมันก็จะ กระแสหลอกไปนิดนึงนะครับผม โอเคแต่ตรงนี้เราจะเห็นได้ว่า ไอ จี บี ที เยอะนะครับไดโอดเยอะนะครับผมมีทั้งหมดถึง ไอ จี บี ที ยี่สิบสองเอ่อยี่สิบสองตัวเลยหรือสิบเอ็ดคู่นะครับและไดโอดมีเจ็ดคู่หรือสิบสี่ตัวนะครับผม โอเคนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับในการเปิดกล่องแล้วก็เปิดดูข้างในเครื่องของเจ้าตัว ซี ที ห้าสองศูนย์ AC DC นะครับผมซึ่งเป็นระบบแบบ ทรี in วัน นะครับมีระบบ cut มีระบบ cut ก็คือระบบ Plasma Cut นะครับผมมีระบบ TIG นะครับ TIG ที่เป็นระบบ AC DC เชื่อมอลูมิเนียมได้เชื่อมสแตนเลสได้เชื่อมไทเทเนียมได้เชื่อมทองเหลืองได้นะครับแล้วก็เป็นระบบ MMA นะครับซึ่งก็ต้องเรียกว่าค่อนข้างที่จะตอบโจทย์สำหรับนัก DIY เป็นอย่างมากนะครับผมก็คือโคตรโคตรคุ้มนะครับ ไส้ในเป็นยังไงก็ลองพิจารณาดูนะครับผม คนที่มีความรู้ความสามารถในด้านการไฟฟ้าก็คงจะมองแล้วพิจารณาดูนะครับ ครูโจชอบแบรนด์ของ Andeli ตรงส่วนของว่าเทคโนโลยีใหม่ๆส่วนมากแล้วเขาจะเป็นผู้นำเข้า เสมอนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นเครื่องที่มีระบบ clean ระบบ cold weld นะครับผมซึ่งก็ยังไม่ได้รีวิวยังไม่ได้รีวิวในภาคปฏิบัติให้ดูนะครับผมเดี๋ยวก็จะมีคลิปต่อต่อไปเนาะ น่าสนใจยังไงนะครับผมครูโจก็แนะนำให้ติดต่อทางบริษัท Andeli Thailand นะครับผมซื้อผ่านบริษัท Andeli Thailand เนี่ยก็จะมีความมั่นใจในระดับหนึ่งอย่างน้อยนะครับเรายังมีตัวแทนที่อยู่ในประเทศไทยเนาะถ้าเกิดเราสั่งมาเองอาจจะได้ราคาที่ถูกกว่านิดๆหน่อยๆนะครับแต่เวลาเครื่องมีปัญหาเงี้ยเราก็จะหาคนรับผิดชอบได้ค่อนข้างยากนะครับผมดังนั้น รายละเอียดของการสั่งถ้าใครสนใจนะครับผมก็จะมีเบอร์ติดต่อใต้คลิปให้นะครับผมข้างล่างคลิปก็ลองโทรไปติดต่อได้นะครับผมถ้าเกิดว่าบอกว่ามาจากครูโจก็อาจจะมีของแถมอะไรให้นิดๆหน่อยๆนะครับผม ก็ เดี๋ยวอย่าลืมติดตามในการทดสอบของภาคสนามนะครับผมก็คือเวลาเอาไปทำงานจริงไม่ว่าจะเป็นการตัดว่าจะตัดได้กี่มิลตัดได้เท่าไหร่นะครับตัดงานอะไรได้บ้างสแตนเลสอลูมิเนียมตัดได้ไหมนะครับ งาน MMA เนี่ยเราก็จะทดสอบพอเป็นพิธีนะครับผมเพราะว่ามันก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากนะครับแล้วก็การเชื่อม TIG ว่าจะไปเชื่อมอลูมิเนียมหรือว่าเชื่อมสแตนเลสมันจะให้ความอารมณ์ความรู้สึกของ ตู้แบรนด์ต่างๆที่มีชื่อเสียงมานานได้หรือไม่นะครับผมกับเทคโนโลยีที่ต้องเรียกว่าใหม่จริงๆนะครับผมปกติก็เราก็จะเห็นว่าภาค เอ ซี ภาค DC เขาก็จะแยกภาคกันนะครับแต่อันนี้รวมมา built in มาทั้งหมดนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าตัวนี้จะเจ๋งแค่ไหนในตอนต่อๆไปนะครับผม วันนี้พอแค่นี้นะครับมีคำถามอะไร ถามไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับแล้วก็เบอร์โทรครูโจอยู่ท้ายคลิปถ้าเกิดจะโทรมาสอบถาม เรื่องต่างๆเกี่ยวกับงานเชื่อมนะครับ อย่าลืมติดตามครูโจนะครับผมวันนี้พอแค่นี้ครับสวัสดีครับครูโจคนเหล็กงานช่างไม้จิตอาสาครับ